สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแพมอีกแล้วนะคะ หลังสงกรานต์เป็นไงบ้างคะ ไปเที่ยวสงกรานต์สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้ใครที่เริ่มงานวันแรกนะคะขี้เกียจไปทำผมที่ร้านก็นี่เลยค่ะ วิกผมครึ่งหัวนะคะ ใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่เนียน สำคัญใส่แล้วผมสวยนะ วันนี้แพมจะใส่กับตัวเสริมวอลลุ่มผมหรือว่าเสริมผมทุยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่คาดผมง่าย ๆเลยนะ เพราะว่าชีวิตเราต้องง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้วิกผมครึ่งหัวเป็นตัวช่วยในการทำให้ผมเราสวยแล้วก็ดูมั่นใจขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เจอแพมในไลฟ์นี้นะคะ ทัก inbox เข้ามาสอบถามหรือปรึกษาทรงเพิ่มเติมกับน้องในเพจได้เลยนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายใส่เนียนสำคัญใส่แล้วผมสวยนั่นคือคอนเซปต์ของแพมนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เซตทรงได้เลยนะ ถ้าเรามีคาดผมอันนึงเนี่ยมันจะปิดรอยต่อได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทรงหน้าหวานนะ ซึ่งแพมเก็บไว้ในถุงมาแบบ วันนี้ก็จะแบบว่าเก็บมานานมากนะคะ ทรงก็อาจจะได้ประมาณนี้นะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องออกไปทำงานแบบสบายๆนะคะ ไม่เร่งรีบมากใส่ยีนน่ารักน่ารักเสื้อเก๋ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบว่าเบาๆวันนี้ในการเริ่มงานวันแรก เลือกวิกผมครึ่งหัวไปเป็นตัวช่วยได้เลยค่ะ